สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสองสี่สิบสองนาทีนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีสอนน้องเคสตอนบ่ายสามผมก็เลยเข้ามาคุยกับทุกคนก่อนนะ วันนี้มีเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลยในการที่เป็น step ต่อไปของ bangsaenAI เนาะสัปดาห์หน้าเนี่ยผมก็จะเข้าไปซื้อ Oculus Quest ทู ก็ดูรีวิวละ แล้วก็มาหาข้อมูลใน Google นะมาดูราคามาดูว่ามันทำอะไรได้บ้าง ก็คิดว่าต้องตัดสินใจซื้อมาลองเล่นก่อน เพราะเรากำลังที่จะเข้าสู่ระบบของ Metaverse ในไม่ช้า ดังนั้นผมจะต้องมีนะอุปกรณ์อันนี้จำเป็นที่จะต้องมีนะครับ แล้วก็จะได้มาทดสอบก่อน มันอาจจะเป็นตัวแรกเนาะที่ที่นี่มี และถ้าเกิดว่าในอนาคตเนี่ยเวอร์ชั่นต่อไปเนี่ยมันมีอะไรที่มันดีขึ้นเนี่ยเราก็ค่อยอัปเกรดอีกที แต่ว่าต้องมีเข้าไปเล่นก่อนนะ แล้วก็ผมดาวน์โหลดแอปของ Oculus ไว้ใน iPad เรียบร้อยแล้ว ซึ่งจะต้องมีอุปกรณ์ในการเชื่อมต่อนะ ซึ่งก็คือเจ้าตัว Oculus Quest ทู นั่นเอง มันดีมากเลยที่ไม่ต้องต่อกับคอมพิวเตอร์นะ ต่อผ่าน iPad ได้เลย เพราะว่ามันมีแอปอยู่ และก็ sync กันผ่านบลูทูธนะครับ ทีนี้เนี่ยผมจะทำภาพออกมาได้ยังไง มันก็มีหลาย option มากๆนะ จะก๊อปมาจากสกรีนก็ได้นะ share screen แล้วก๊อปมา หรือว่าจะต่อเข้ากับทีวีก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะซื้อ Chromecast อีกตัวหนึ่งนะ ในการที่จะลิงก์มันเข้าด้วยกัน ก็มีหลาย option มากนะ ที่จะทำให้ภาพที่อยู่ในโลกของโลกเสมือนเนี่ยนะออกมาให้ทุกคนได้ดูนะ เพราะว่าผมจะต้องทำผ่าน YouTube อีกทีหนึ่งนะ มันเป็นคอนเทนต์ใน YouTube อ่ะนะ ดังนั้นมันจะต้องมีสิ่งที่เรียกว่าโลกเสมือนจริงกับโลกจริงนะ ที่ผมอยู่ข้างนอก และก็นั่งถ่ายทำนะ ทุกคนจะได้เห็นภาพว่ามันเป็นอย่างไรนะ เวลาที่เราเข้าไปใช้แอป ก็อาจจะต้องรีบทำนะ เป็นคนแรกๆ ถ้าเกิดว่าไม่รีบทำเป็นคนแรกๆเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะช้ากว่าคนอื่นนะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่จะมาอัปเดตวันนี้นะ ก่อนที่จะสอน Python แล้วก็ในโลกเสมือนจริงเนี่ยในอนาคตเนี่ยเราก็จะเข้าไปเรียนกันในนั้น ผมก็อาจจะต้องมี วี อาร์ Meeting Room ที่สวมแว่นเข้าไป และเราก็เปิดห้องสอนกันในนั้น โอ้โห เป็นอะไรที่สุดยอดมาก ซึ่งแน่นอนอีกฝ่ายหนึ่งจะต้องมีอุปกรณ์ด้วย มันมันเหมือนกับการเรียนรู้เทคโนโลยีไปไปพร้อมกันอะนะ ผมก็ต้องเป็นผู้นำเข้าไปก่อนนะ หลังจากที่ผมใช้เป็นเนี่ย ผมจะได้สอนให้คนที่มาเรียนน่ะเข้าไปเรียนในนั้น ก็อาจจะเป็นน้องเคสคนแรกนะ ที่เข้าไปเรียนในโลกของโลกเสมือนนะครับ เพราะว่า เขามีความพร้อมมากที่สุดตอนนี้นะฮะเดี๋ยวเรียน Python ไปก่อน แล้วเราไปเจอกันในโลกออนไลน์ เพราะว่าอันนี้ก็คือคุยกันไว้แล้วว่าเดี๋ยวจะให้เคสเนี่ยอาจจะต้องซื้อ วี อาร์ เดี๋ยวผมใช้ก่อน แล้วก็ถ้าเกิดว่ามันเป็นยังไงนะมันสามารถทำอะไรได้บ้างนะน้องก็เรียน Python ไปก่อน ในปีหน้าเนี่ยพอขึ้นม หนึ่ง แล้วเนี่ยผมอาจจะต้องให้เขาซื้อ ถ้าเกิดว่าระบบทุกอย่างเนี่ยถูก set up แบบสมบูรณ์แบบแล้วนะผมใช้งานทุกอย่างเป็นนะปีหน้าปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยก็จะให้เคสเข้าไปนั่งเรียนในนั้น แล้วก็บันทึกวิดีโอ บันทึกภาพ แล้วก็เอาออกมาให้ทุกคนได้ดู โอ้โห ผมว่ามันเป็นอะไรที่เจ๋งมากๆเลยนะ เรากำลังที่จะเปลี่ยนมิติใหม่ของการสร้างโรงเรียน เป็นโรงเรียนออนไลน์ที่อยู่ในโลกเสมือนจริง เป็นที่แรกๆเลย เป็นที่แรกๆเลยของโลก ต้องรีบทำ เพราะว่าตอนนี้โลกมันไร้พรมแดนแล้วนะ ถ้าเกิดว่าเราทำอะไรได้ เราจะต้องมีจินตนาการแล้วก็สร้างมันออกมา แล้วก็ทำให้ทุกคนได้เห็นนะครับ อันนี้ก็เป็น plan กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้ที่บางแสน เอ ไอ ปี สองพันยี่สิบสอง ปีหน้านะ เหลือเวลาอีกไม่กี่เดือนได้เห็นกันแน่นอน เดือนนี้พอยอแล้วเนาะ เดือนหน้าก็ธันวานะ ก็อีกเดือนกว่าๆ ก็จะได้รู้กันว่าที่นี่มีการเปลี่ยนแปลงแล้ว เราจะเข้าไปสู่ในโลกของของ วี อาร์ โลกของ Metaverse แล้วมันมันเข้ากับสถานการณ์ตอนนี้พอดีอ่ะ คุณน่าจะเข้าใจนะตอนนี้เนี่ยโควิด สิบเก้า จะอยู่กับเราไปอีกนานนะครับ ตอนนี้กลับมาระบาดใหม่อีกรอบหนึ่งในยุโรปแล้วนะครับ ซึ่งผมคิดว่าหลังจากที่เราเปิดประเทศ หลังจากที่เราทำธุรกิจกันสักพักหนึ่ง เดี๋ยวมันจะกลับเข้าสู่รูปแบบเดิมนะ อาจจะต้องมีปิดอีก ก็เป็นอย่างเงี้ยฮะ เรายังไม่รู้จุดจบของมันเมื่อไหร่ ดังนั้นสิ่งที่เราจะต้องเร่งทำก็คือ เราจะต้องเร่งทำโลกเสมือนจริงให้ได้นะครับ ทุกคนอยู่บ้านแล้วก็เข้าไปเจอกันในนั้น ซึ่งมันจำเป็นที่จะต้องมีอุปกรณ์นะครับ มันขาดอุปกรณ์ไม่ได้ แล้วก็ผมคิดว่า Oculus Quest ทู เนี่ย มันน่าจะเป็นอุปกรณ์ตัวแรกที่เราเอามาใช้งานเพื่อที่จะทดสอบสิ่งต่างๆก่อนนะครับ แต่ผมคิดว่ามันยังไม่ใช่ตัวที่ดีที่สุดหรอก แต่ว่ามันมีของออกมาแล้วไง มันมีของออกมาให้ใช้งานแล้ว เราก็น่าจะต้องลองก่อน ก็เดี๋ยวคิดว่านะ สัปดาห์หน้าเดี๋ยวจะเข้าไปดูนะครับที่กรุงเทพ แล้วก็เอามาลองใช้งาน ก็จะเห็นว่าเราต้องพัฒนาต่อไป มันต้องมีการพัฒนาต่อไปไปสู่อีก step หนึ่ง เพราะว่าเราอยู่นิ่งไม่ได้อะเราอยู่เฉยไม่ได้นะ โลกมันพัฒนา เราไม่ทำคนอื่นเขาก็ทำ แล้วถ้าเกิดว่าใครสนใจนะ อยากที่จะเข้ามานะ ในการสัมมนาออนไลน์ก็สามารถที่จะติดต่อได้นะครับ เราอาจจะต้องดูยอดคนก่อนนะ อ่าถ้าเกิดว่า ไม่ถึงห้าคนนี้ผมก็ต้องคิดหนักแล้วนะแต่ว่าไม่เป็นไรครับผมก็ทำงานของผมไปได้เรื่อยๆนะแล้วเมื่อวันหนึ่งนะพอผมเปิดนะเป็นการสัมมนาออนไลน์ที่จะพูดถึงเรื่องพวกนี้ก็วันหนึ่งผมคิดว่าจะมีคนสนใจมาดูนะ แต่ว่าผมก็ต้องทำงานก่อนเนาะโอเคทีนี้วันนี้นะเราจะเรียนเรื่องอะไรอ่าเดี๋ยวไปดูนิดนึง วันนี้เราจะเรียนเรื่อง Logic ก็จะมีสามตัวที่เคสจะต้องทำวันนี้ก็คือเรื่องของ and or แล้วก็ not ซึ่งอันนี้ผมทำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวเขามาเนี่ยผมก็จะต้องสอนก่อนว่ามันต้องเข้าใจตารางตารางของการ and ของการ or มันมีความแตกต่างกันและก็การใช้ not เอาพวกนี้เนี่ยมาใช้กับ numpy ยังไงนะมันก็จะมีคำสั่งเฉพาะตัวของมันอยู่อันนี้ผมทำเสร็จแล้ววันนี้ก็จะมี exercise อยู่สามหน้าแต่ว่าสำหรับเด็กเนาะซึ่งยังไม่ได้เรียนคณิตศาสตร์เนี่ย อาจจะยากนิดนึงจริงๆแล้ว Python เนี่ยมันก็คือคณิตศาสตร์อะถ้าเกิดว่าคุณเข้าใจคณิตศาสตร์คุณเข้าใจคณิตศาสตร์อย่างดีคุณมีความชอบพอมาทำ Python เนี่ยมันจะง่ายอ่ะเพราะว่ามันคือเรื่องเดียวกัน นะมันไม่มีความแตกต่างกันเลยเรา ควรที่จะเรียนคณิตศาสตร์ให้ให้โอเคอ่ะ นะเพราะว่ามันคือเรื่องเดียวกันแค่เปลี่ยนจากคณิตศาสตร์มาเป็นภาษาอังกฤษแค่นั้นเองมีมากกว่าน้อยกว่ามีการคูณการบวกการลบการหารนะมันคือเรื่องเดียวกันน่ะ นะฮะแล้วก็มีการใช้ logic หนึ่งกับศูนย์ true กับ false ถูกกับผิดนะครับมันก็คือสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่เราต้องเจออยู่แล้วอ่ะเพียงแต่ว่ามันจะสามารถเปลี่ยนออกมาให้อยู่ในโลกของคอมพิวเตอร์ยังไงอ่ะก็พิจารณาดูแล้วกันนะครับพิจารณาดูแล้วกันว่าเราจะไปอยู่ในโลกอนาคตแบบไหนคุณจะพัฒนาตัวเองไหมนะหรือว่าคุณจะย่ำอยู่กับที่แล้วคุณไม่ได้สนใจอะไรก็แล้วแต่ผมบังคับใครไม่ได้หรอกนอกเสียจากว่าคนที่รู้ว่าอนาคตจะไปทางไหนแล้วคุณก็พัฒนาตัวเองเพื่อที่จะไปรอตรงนั้นผมก็ต้องทำอ่ะไม่งั้นผมก็จะต้องออกจากตลาดไปนะถ้าเกิดว่าผมไม่ทำ วี อาร์ วันหนึ่งเขาใช้ วี อาร์ กันเป็นแล้วผมใช้ไม่เป็น ผมก็ต้องออกจากตลาดไปถูกไหมไม่มีใครมาสนใจผมหรอกคนที่แพ้ก็ต้องดูแลตัวเองนะไม่มีใครสนใจดังนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือเราก็จะต้องตามให้ทันนะซึ่งมันเหนื่อยอยู่แล้วแหละเพราะว่ามันจะต้องวิ่งตามแต่ก็ต้องทำอ่ะมันก็ไม่มีทางเลือกอื่นอ่ะถ้าอยู่เฉยๆก็คือมันก็พร้อมที่จะตายไปกับความล้าสมัยของเรานะเราก็ต้องเอาไปสิ่งนี้มันก็คือสิ่งที่โลกมันไปทางนี้อ่ะแล้วมันมีโรคระบาดเนี่ยมาเร่งการเกิดของของพวกนี้มันทำยังไงอ่ะ มันก็ต้องไปให้ได้ซึ่งตอนแรกเนี่ยเราทำนายไว้ว่าปี สองพันสามสิบอ่ะอีกไกลอีกประมาณสิบปีอ่ะถึงจะเกิด แต่ตอนนี้มันเกิดแล้วอ่ะ Facebook ประกาศแล้วอ่ะปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยเขาก็จะเริ่มแล้วแต่ว่าตอนนี้เราก็เริ่มได้เลยนะเราซื้อมาใช้ได้เลยเพราะว่ามันไม่ใช่แค่เล่นเกมแล้วอ่ะมันเป็นเรื่องของอย่างอื่นอีกเยอะแยะมากมายอ่ะที่มันกำลังที่จะ ต้องมูฟไปทำธุรกิจกันในโลกเสมือนน่ะ มันคือโลกคู่ขนานน่ะ เราเราต้องอยู่กับบ้านน่ะ เราไปไหนไม่ได้อ่ะ สุดท้ายแล้วเนี่ย มันก็จะกลับมาเป็นวังวนเดิมๆ อยู่กับบ้าน แล้วก็ทำกิจกรรมกันผ่านอินเทอร์เน็ต มันก็จะกลายเป็นอินเทอร์เน็ตยุคใหม่นะ ไม่ใช่แบบ ใช้เทค ไม่ใช่แบบใช้รูป ไม่ใช่แบบใช้วิดีโอแบบเดิมแล้ว มันเป็นสามมิติแล้ว มันเข้าไปเจอกันในนั้นนะ เราก็ต้องพยายามแล้วก็ปรับตัวแล้วก็ต้องพัฒนาให้ได้นะ ที่บางแสน เอ ไอ เราก็ต้องพัฒนาระบบในการรองรับให้ได้ โอเค วันนี้อาจจะยังมีคนมาเรียนน้อยนะ จริงจังเนี่ยนะหนึ่งคน ตอนนี้คือจริงจังหนึ่งคน แต่ว่าอีกหนึ่งคนเนี่ยเขามาตริวเพื่อสอบโรงเรียนกำเนิดวิทย์ โอเค ก็ไม่ไม่ไม่ว่ากันก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวพอถึงเวลาเขาก็ต้องไปเรียนที่โรงเรียนอะไรของเขาไปนะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมีหนึ่งคนที่แบบมาที่นี่จริงจังนะ มาระยะยาวเรียนอีกนานนะ เรียนอีก อีกนานนะอีกยาวนะ ซึ่งก็ต้องไปกับผม ผมก็โชคดีที่เขามาเรียนแบบระยะยาว ถ้าเกิดว่าไม่มีใครมาเรียนระยะยาวเนี่ย ผมก็ผมก็จะไม่มีการทดลองเกิดขึ้น ตอนนี้มันเหมือนกับช่วงของเฟสทดลองนะ ที่ให้คนมาเรียนจริง ก็ต้องขอขอบคุณฮะ ผู้ปกครองที่มีวิสัยทัศน์ โอเค ตอนนี้เหลือห้านาทีเนาะ ผมก็ทำการ ส่งลิงก์ไปให้น้องเหมือนเดิม อ่า น้องเขาก็จะต้องมาทำเองนะ ตอนนี้ไม่มีใครมาช่วยละ ส่งลิงก์ไป เดี๋ยวรอกดเข้ามาผม ผมก็กดรับ แล้วก็เคสก็เข้ามาเรียน แล้วเดี๋ยวผมก็จะเก็บภาพบรรยากาศเหมือนเดิมเนาะ ให้ทุกคนได้เห็นว่าห้องเรียนออนไลน์เป็นยังไง แต่ผมตื่นเต้นนะ ถ้าเกิดว่ามันเป็นห้องเรียนออนไลน์แบบสามมิติ นะ เพื่อให้ทุกคนเห็นภาพ มันจะเป็นอะไรอีก step หนึ่งอ่ะ มันจะไม่ใช่ห้องเรียนแบบสองมิติแบบนี้อีกแล้ว ซึ่งมันเป็นสิ่งที่เราต้องพัฒนานะ ที่นี่ก็จะพัฒนาแบบต่อเนื่อง อ่ะ อ่านแล้วเห็นไหม เขาอ่านแล้ว เดี๋ยวรอ รอ pop-up เด้งขึ้นมาผมกดรับ เขาก็เข้ามาในห้องละ แล้วก็เหมือนเดิมนะ ให้แชร์หน้าจอ แล้วก็นั่งทำนะ วันนี้ผมอาจจะต้องอธิบายเยอะหน่อย ก็เป็นการฝึกให้มีวินัยด้วย เพราะต้องรู้เวลา ต้องมา ตรงเวลา แล้วก็มาเรียนทุกสัปดาห์ เพราะว่าเรามีเวลาตายตัว ล็อกไว้เลยว่าทุกวันอาทิตย์นะ บ่ายสาม ต้องมาเจอกันสัปดาห์ละชั่วโมง นะครับ อ่า มาแล้วเห็นไหม เด้งมาแล้ว พอเด้งมาแล้วปั๊บเนี่ยผมก็กดรับ โอ้ เจอนิชาลีแล้ว นิชาลี โอ้โห เราอยู่ในโลกเสมือนนะเนี่ย ตอนนี้ ไหนทำไงต่อคะ
One time like this, make it pop like this, make it knock like this, make it drop.